ครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีเวลา ช่วงทุ่ม ครับผม ทุ่มกว่า ครับตอนนี้ก็ทุ่มกว่าณย่านรามคำแหงถนนรามคำแหง หน้าม.ราม ครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศ ช่วงทุ่ม ครับยังไม่ถึงราตรีดี เพราะยังไม่ดึกมากครับ โอ้โห รถติดครับวันนี้รถติด วันศุกร์รถเยอะรถติด ครับ วันศุกร์จุกแน่ถ้าแม่ให้มา ครับผม ครับ ผู้คนก็ เดิน กลับไป หลังเลิกงาน กลับที่พงที่พักกันครับ รถก็ติด รถเยอะเพราะเป็นวันศุกร์วันสุดสัปดาห์ ครับผม ก็อาจจะมีเดินทาง กลับตจว.หรือว่าไปท่องไปเที่ยว <coughs> ใช่ไหมครับทุกคน ก็ถือว่าติดอะ ติดเยอะติดยาวอยู่ครับผม ก็ให้เพื่อนๆได้รับชม ไปด้วยกัน ครับ มาจากไหนกันเนาะมาจากไหนกันเนาะ น้องๆ ครับผมรถติดเยอะอยู่ครับรถ ครับ ก็บอกว่ากะว่าจะไปธุระซะหน่อย ไปธุระซะหน่อยครับ ก็เลยถ่ายคลิปบันทึกคลิป ให้รับชมไปพร้อมกัน ครับ เป็นเพื่อนกันนะครับชมไปด้วยกัน ครับผม หลายๆท่านก็อาจ จะเห็นบ่อย เพราะผมก็ลงบ่อยเหลือเกิน <laughs> เวลาไปธุระไปข้างนอกหากับข้าว ก็จะบันทึกคลิป ครับผมนี่แหละคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ของเมืองกรุง ธรรมชาติเมืองกรุง ครับ ก็อิจฉานะครับอิจฉาเพื่อนๆที่อยู่ตจว.ครับมีไร่มีนามีสวนมีป่ามีเขา มันก็ได้บรรยากาศครับ มีวิวทิวทัศน์คอนเทนต์ก็น่าทำน่าถ่าย ครับผมมองแล้วก็สบายตาสบายใจ ครับ เป็นผมอะสนุกถ่ายทั้งวันเลยแหละ ครับผม แต่ในกรุงเทพอย่างที่รู้กันนะครับ ครับก็คงไม่เบื่อกันนะครับก็ สถานที่ของแต่ละคนก็มันก็จะต่างกัน ครับ ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์อีกแบบก็แล้วกัน คอนเทนต์ของเมืองกรุงธรรมชาติเมืองกรุงวิถีเมืองกรุง นะครับ ก็อย่าเบื่อกันเลยครับผม เห็นนะครับคนเยอะต่างชาติ เขาก็ยังไม่เบื่อประเทศไทยนะครับเขาก็มาเที่ยวอยากมาเห็นเมืองหลวง ครับผมอยากอยู่ที่เมืองกรุง ครับเขาจะ เดินทางไปพักตจว.ก็ได้ แต่เขาก็มาพักที่นี่ <laughs> ใช่ไหมครับ ครับผม ก็ชมกันไปบรรยากาศช่วงทุ่มกว่า ของย่านรามคำแหงมีของขายผู้คนเดินนักท่องเที่ยว ต่างชาติ ครับรวมทั้งคนไทยเรา ที่จะมาหากินอยู่ในเมืองหลวงนี้ ครับผม ครับโอ้โหเดินช้าผมเดินช้าคลิปก็ยาวมา4 นาทีกว่าแล้ว ปกติผมเดินไวอะ แป๊บเดียวผมก็ถึงหน้าบิ๊กซีละ ครับผม คนเยอะอยู่ครับช่วงทุ่มกว่าคนเยอะเพราะว่ามันไม่ดึกมาก ที่ซอยราม29ครับเห็นไหมครับ ซอยนี้เขาขายกับข้าวครับผม เดินอีกหน่อยก็เป็นบิ๊กซี ครับ เดี๋ยวผมปล่อยคลิปยาวไปเลย หน้าบิ๊กซีไปเลย ครับผม ไปรับชม ไปตลอดทาง ครับ วิถีชีวิตคนกรุงก็แบบนี้แหละครับเลิกงาน กลับบ้านกลับที่พักส่วนมากก็จะเป็นที่พักที่หออพาร์ตเมนต์ ครับ คนในพื้นเพก็ส่วนน้อย ครับผม นี่สามแยกบิ๊กซี โอ้รถเยอะรถติดครับวันนี้วันศุกร์ เห็นไหมครับ ครับผม ครับก็ถึงบิ๊กซีแล้ว ผมก็ จะยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ก็สวัสดีมีความสุข อยู่ตรงที่มะลิหอมก่อนนะครับสวัสดีครับ